ดังๆต้อนรับคชา AF8 ค่ะ
สวัสดีครับฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆฝั่งซ้ายตรงกลางฝั่งขวาแล้วก็อยู่ที่ชั้นข้างบนด้วยนะครับ วันนี้มาทำอะไรมาร้องเพลงเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ โอ้ฝั่งนั้นด้วย ฉันไม่ถามดีกว่า ว่าใคร ที่คอยทำร้ายหัวใจเธอฉันเฝ้ามองเธออยู่ เสมอ ได้เจอแต่รอยน้ำตา ฉันเคยเป็นคนที่เธอรัก แค่รู้ดี ว่านั้นนะ โปรดให้ฉันได้ เป็นที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น ที่ฉันทำเป็นไม่ห่วง ไม่เป็น สิ่งที่เห็นยิ่งแรงขึ้นทุกทีถ้าเขารักเธอไม่ได้ ไม่ดี กลับมาให้ฉันรักเอง ฉันเคยเป็นคนที่เธอรัก แค่รู้ดี ว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้เป็นอะไร จะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใครเธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น โอ้ สุดท้ายพร้อมกัน เธอเจ็บแค่ ฉันเจ็บแค่ เธอยังมี เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น โอ้ เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร ขอบคุณครับ น่ารักเหมือนเดิม ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอเรียกพลังก่อน ก็ขอสวัสดีพี่ๆอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่2ของคชาแล้วนะที่ได้มางาน Notebook and Smartphone Fair นะครับของ CSC นะจัดขึ้นมาครับผม ก็นี่เป็นวันที่2ที่มาแล้วสำหรับคนที่ตามคชาไปเมื่อวานสงสัยว่าเฮ้ยคชาร้องเพลงเดิมเปล่าวะ คชาก็จะเขาบอกว่าเฮ้ยเราร้องเพลงเดิมว่ะ เราเตรียมเพลงไม่ทันสำหรับพี่ๆที่อยู่ที่นี่นะครับก็จะได้ฟังคชาร้องเพลงที่นี่เป็นครั้งแรกแต่ถ้าใครตามมาจากพันทิปเมื่อวานนี่ก็จะเป็นครั้งที่2ไม่ก็ถือว่ามาฟังเราร้องซ้ำไงว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า โอเคเปล่า เดี๋ยวขอ present ก่อนสำหรับพี่ๆที่ไม่เคยฟังเพลงตะกี้นะครับชื่อเพลงว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นของคชาเองนะครับถ้าชอบก็ โหลดกันได้นะ แล้วก็เป็นประจำที่เราจะโผล่มาดูคิวเพลง เพลงที่สอง แม่มันช่างเหมือนเมื่อวานเหลือเกิน